เมนูง่ายๆทําได้ที่บ้านวันนี้ขอเสนอเมนูกุ้งปูผัดผงกะหรี่ค่ะฝีมือคุณนายแม่เขาเพอเอกวันนี้คือผงกะหรี่ค่ะขั้นตอนแรกเรามาปรุงน้ําซอสกันค่ะไข่ไก่สองฟองปรุงด้วยผงชูรสรสดีแล้วก็น้ําตาลค่ะ เ,เพื่อนๆลงกับปริมาณเอานะคะเสร็จแล้วตามด้วยซอสถอยนางรมค่ะแล้วก็เคล็ดลับความหอมน้ำมันงาค่ะหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสิบบน,นค้าทั่วไปเลยนะคะพระเอกของเราผงกะหรี่ค่ะกะหรี่ไม่มีรอเรือนะคะตามด้วยน้ำพริกเผานิดหน่อยแล้วก็น้ำมันน้ำพริกเผาค่ะทำให้หน้าตาดูสวยงามต่อด้วยคาร์เนชั่นค่ะเสร็จแล้วนะคะก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเตรียมน้ำซอสไว้ตั้งกระทะใส่กระเทียมค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ก่อนเลยนะคะผัดให้หอมหัวใหญ่เนี่ยสุกพอหอมหัวใหญ่สุกใส่ปูกับกุ้งลงไปเลยค่ะผัดให้สุกนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาใส่ซอสกันค่ะซอสที่เราทําไว้อะคะ่ะใส่ลงไปเลยแล้วก็ผัดต่อให้ทุกอย่างสุกเข้ากันเลยค่ะ หน้าตาน่ารับทานมากเพื่อนๆลองเอาสูตรของคุณแม่ไปทำนะคะจะบอกว่าอร่อยมากทุกอย่างสุกหมดแล้วใส่ผักลงไปค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตานี้เหมือนไปทานที่ร้านอาหารดังๆเลยนะคะถ้าจานนี้ก็ไม่น่าต่ำกว่า500นะจัดใส่จานพร้อมรับทานได้เลยค่ะเมนูง่ายๆวันนี้ปูกุ้งผัดผงกะหรี่ฝีมือคุณนายแม่ค่ะอร่อยค่ะคอนเฟริร์มทานมาตั้งแต่เด็ก